ซื้อยาคุมหน่อย
อยากได้แบบไหนล่ะ
มันมีกี่แบบก็เอามาให้เลือกดิวะใครมันจะไปรู้วะจบหมอมั้ง
ก็จะมีแบบรายเดือน ยี่สิบแปด เม็ด แล้วก็จะมีแบบหนึ่ง
เอาเนี้ยแหละ น่าจะได้ยาเยอะกว่า ป้องกันได้ดีกว่า แบบนี้เท่าไหร่
เออน้องคะ คือแบบรายเดือนเนี่ยมันไม่สามารถกินทีเดียวได้นะคะ มันต้อง
รู้รู้นะไม่ต้องพูดมากหรอกสรุปมันเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ฮะ แพงจังวะ สแกนนะ
ด้านหน้าเลยค่ะ
ร้อย อ่ะเอาไปกินซะ
พบแล้วเขาบอกให้กินยังไงหรอดาวไม่เคยกินมาก่อนเลยอะ
มันก็แค่เอายาใส่ปากแล้วแดกน้ำตาม มันยากตรงไหน